พามาดู รถคอก สังกัดเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โอ้อย่างแจ่มเลยมาดูช่วงล่างกัน ตอนนี้น้องกำลังรีวิว โอ้โหถังลม เห็นถังลมไหม เฮ้ย มาดูทรงรถก่อน เบิ่งทรงรถกันตะชุย ทรงก็แจ่มแต่ว่า ข้อโคตรใหม่เลยเนาะ <laughs> เฮ้ย ตอนนี้ทำอะไรนี่ ใส่ ใส่ไอ้นะบ่ ดูโบดู ทุกคนดูนี่ดิ โอ้โห เอฟ ห้า นะครับ โคตรตึงอ่ะ อย่าดันมั่วซั่วนะครับ รถคอกทุกวันนี้ดันมั่วซั่วไม่ได้นะฮะ อย่าดันมั่วซั่วนะรีโวก็รีโวนะครับ เอฟ ห้าห้า เจอเข้าไปนี่ถึงกับสะดุ้งเลยนะฮะ ตอนนี้ถังอะไรนี่
หมอลมเบียด
อ๋อช่วยช่วยช่วยเบรก โอ้
เป็นดีขนาด
เจ้าของ ก็สวยไปอีกแบบดิ เวทเกต ใหญ่มากเลย ใหญ่ๆอย่างนี้นะ
เฟกโป
เฟกโปรนะฮะ
สำหรับ
เอฟ ห้าห้า สุดยอด ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนสาย ให้ตาฉุยเปลี่ยนสาย ไปซื้อสายนี่มา อ่า โอเคแล้วไปเจอกันครับเพื่อนๆสังกัดได้เล่าให้ฟัง บ๊ายบาย